จริงๆนี่ขายอยู่หน้าร้านสองสี่เก้าสิบที่เอาไปแจก ลดราคา วีโกครับวีโก
จริงจริงเลยครับ
ยิงประกันด้วยครับยิงประกันด้วย วีโกนะครับประกันให้หกเดือนนะครับหกเดือน
เครื่องเท่าไหร่ครับ
ครับผมตัวนี้สองสี่เก้าสิบครับ
ตัววีโก
สี่จี หมดเกลี้ยงแล้วครับผม
อ๋อ
สินค้าเหลือแค่สองสามรุ่นครับไม่เกินนี้นะครับหมดเกลี้ยงเลย
ตัว สามจี เท่าไหร่ครับ
สองจี เหรอครับ
เออไม่ใช่
สามจี ตัวสามจี
สามจี
จะเป็นตัวนี้ครับสองสี่เก้าสิบครับ
อ๋อครับ
เรียบร้อย หมดแล้วไม่เหลือเลยครับ
เหลือหนึ่งหนึ่งเก้าร้อย
สองเก้าเก้าศูนย์
เอาเหรอ อะไร
เจเจ็ด
สรุปอันนี้ไม่ต้องแถมนะพี่ แถมไม่ได้
อันนี้ ZenFone อะไรอะครับ
โอ้ยเอาสี่เก้าศูนย์เอาจริง
โทษนะครับอันนี้มัน ZenFone อะไรอะครับ
ๆราคานี้เลยหกสี่เก้าศูนย์พี่
อ๋อ อ๋อ ZenFone Go ที วี
ขายขายจริงๆเลยขายไม่โกงเลย
ก็มีอันนึงไงที่เป็นเครื่อง demo ก็แถมให้
ดูแลลูกค้าเต็มที่
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
เนี่ยเสื้อสีน้ำเงินน่ะเหรอ นี่
เอ๊ะโทษนะครับตัวเก้าร้อยเก้าสิบที่บวกเบอร์คืออะไรอะครับ
ไปเลยครับ
ต้องต้องต้องเปิดเบอร์ใหม่เหรอครับอันนี้
ใช่เบอร์ใหม่เบอร์ใหม่
แล้วมันมีสัญญาไงบ้างอะครับ
สัญญาสองเก้าสามเดือน
สองเก้าเก้าสามเดือน
ครับ ตัวนี้มีสัญญาเลยครับ เหมือนกันสองเก้าสามเดือน
เบนเบนมันมีสัญญาสองเก้าเก้าสามเดือน
สองเก้าสามเดือนไม่ได้กรอบ วันนี้พี่จะไม่ต้องจ่ายค่าแพ็กเกจนะแต่ตามรถมีตามปกติวันนี้พี่จ่ายค่าเครื่องเดียวคือหกสี่เก้าศูนย์ส่วนค่าแพ็กเกจนะพี่จ่ายตามรถมีตามปกติ
แล้ว ผมเป็นเติมเงินอยู่เปลี่ยนเป็นรายเดือนได้ไหมครับ
ไม่ได้ต้องเป็นเบอร์ใหม่ไหมครับพี่
อ๋อเบอร์ใหม่เลย
ไม่หนูก็ขึ้นมานี่อยู่ดี
ตัวนี้ใส่ซิมได้ใส่บริการเพิ่มได้ด้วย รองรับ สี่จี
อ่ะสินค้าราคาพิเศษ เริ่มต้นเก้าสิบเก้าบาท อ๋อพวกเคสครับ อ้าย เคส เอส สี่ เท่าไหร่ล่ะครับเอ้ย
S
เอส เจ็ด ครับโทษที เอส เจ็ด เท่าไหร่ครับ
เอส เจ็ด ถ้าเป็น แอล อี ดี cover กับ Clearview cover จะเป็นสามร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ ถ้าเป็น Clear cover เฉยๆจะสองร้อยเก้าสิบเก้า
แต่ว่า เอส เจ็ด เอท ไม่มีแล้วใช่ไหมครับ
เอ็ดหมดแล้วค่ะ
อ๋อแล้วโน้ตห้าหมดแล้วเหรอครับ
โน้ตห้าก็หมดค่ะ <laughs> พวกโน้ตเอ็ด
โอเค ขอบคุณครับโหยฉากคนใช้ เอส เจ็ด เคสเหลือบานเลย หมดแล้วข้างหลังไม่เป็นไร <laughs> หมดแล้ว โอเคผมมากครับ